สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Good Luck Good Tarot นะคะไพ่โชคดี วันนี้มาดูสิว่า ความอุดมสมบูรณ์ หลั่งไหลเข้าหาคุณแบบธรรมชาติ คุณคือความอุดมสมบูรณ์ที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณแบบธรรมชาตินะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของแม่หมอเองด้วย ที่ให้แม่หมอเปิดไพ่ได้แม่นยำแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกคนนะคะ แม้แค่จะเป็น keyword เดียวคำพูดเดียว ข้อความเล็กๆ ข้อความที่ทำให้คุณตื่นรู้แล้วก็ปรับใช้เอาไปปรับใช้กับชีวิตได้ง่าย ๆนะคะ มีความสุขมากขึ้นนะคะ เราทำงานกับพลังงานจักรวาลนะคะ การทำสมาธิสวดมนต์ทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นใจเบาใจสบาย มากขึ้นนะคะ มาดูไพ่ สับไพ่สับ ไพ่ เก้าถ้วยเป็นไพ่ของคนที่มี ความสุข เป็นคนใจดีมีเมตตา รักตัวเองเป็นมีความสุขกับตัวเองเป็นเข้าใจตัวเอง รู้จักพลังงานจักรวาลรู้จัก พลังงาน สื่อสารพลังงานธรรมชาติคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตา ฉลาด ในการใช้ชีวิตฉลาด อยู่ในการอยู่คนเดียวชอบอยู่กับความเงียบชอบอยู่กับตัวเองนะคะไพ่เก้า ถ้วยเป็นไพ่ของคนที่รักตัวเองเป็นเข้าใจตัวเองขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจทุกๆเรื่องมีความรักมีความสุขมีความเมตตานะคะ จิตใจดีมีเมตตา ไพ่ดาบไพ่สองดาบไพ่สอด เป็นไพ่ของทางเลือกเป็นไพ่ของความคิดที่ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่ที่คุณจะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่าง ใช้ ไพ่อยากจะบอกคุณว่า ให้คุณทำสมาธิให้คุณลองอยู่กับความเงียบลองอยู่กับธรรมชาติ สื่อสารกับธรรมชาติสื่อสารกับจิตวิญญาณของคุณข้างในนะคะไพ่ดาบเป็นไพ่ความคิดไพ่ของธาตุลมแต่ไพ่สองดาบนี้คือเป็นไพ่ของ ทางเลือก ไพ่ของการ ที่คุณจะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจให้ได้ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะไปทางไหนหรือว่า อาจจะมี คนทางความรู้สึกก็ได้ค่ะ เข้ามาให้คุณเลือก คุณแค่ เชื่อในความรู้สึกของคุณใช้สัญชาตญาณนะคะ ไพ่สองดาบแล้วยังปิดตาเห็นไหมคะ ใช้ความรู้สึก ใช้สัมผัสที่6ใช้การอยู่กับความเงียบทำสมาธิ หรือใครที่ชอบสวดมนต์ก็ สวดมนต์แล้วก็หลังจากสวดมนต์ก็อธิษฐานจิตนะคะ ถ้าคุณจะเลือกสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ขอให้คุณอยู่กับความเงียบอยู่กับสมาธิ แล้วคำตอบที่คุณต้องการจะเกิดขึ้น คำตอบที่คุณอยากได้จะเกิดขึ้น แบบอัศจรรย์เลยล่ะค่ะ ใช้ความเงียบเห็นไหมคะ ใช้ อะไรที่คุณคิดถึงแล้วคุณรู้สึกสบายใจ อะไรที่คุณต้องเลือก คุณจะรู้สึกเบาสบายในหัวใจในจิตใจของคุณนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณจะเลือกต้องเลือกในตอนนี้เห็นไหมคะ ใช้ความรู้สึก ที่เบาสบายจิตใจที่เบาสบายสภาวะอารมณ์ที่เบาสบายใจเบาใจสบายใจเป็นสุขนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณจะต้องเลือกทางออกทางเลือกที่คุณตามหา คุณจะพบนะคะ เห็นไหมคะ ความ มั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ จะ เดินทางเข้ามาหาชีวิตคุณ เดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าคุณเลือกสิ่งนั้น ด้วยความรู้สึก ที่ เบาสบายใช้จิตวิญญาณใช้ความรู้สึก ใช้ซิกเซนส์ของคุณมากๆ ให้มากๆ บางครั้ง การใช้สมองการใช้ความคิดก็มีประโยชน์นะคะ แต่ถ้าบวกกับการใช้จิตวิญญาณ จิตวิญญาณข้างในของคุณบวกกับธรรมชาติบวกกับพลังงานจักรวาลนะคะ คุณจะได้คำตอบ คุณจะได้รับสิ่ง ที่ทำให้ชีวิตคุณรุ่งเรือง ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้รับโอกาส ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่ นำพาชีวิตคุณไปสู่ ความเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งทางการเงิน มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ คุณจะเจริญเติบโต หรือถ้าใครที่ทำอะไรอยู่ในขณะนี้ ถ้าคุณเลือกแล้วตัดสินใจแล้ว สิ่งที่คุณเลือก สิ่งที่คุณทำจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แบบง่ายๆ แบบเบาสบายนะคะ เหมือนเด็ก การ เวลาเรานึกถึงเด็กมันจะเป็นความบริสุทธิ์ มันจะเป็นการเติบโต มันจะเป็นการเป็นความเจริญเติบโตในชีวิตของคุณ อะไรที่คุณเลือกแล้วด้วย จิตใจที่แน่วแน่ จิตใจที่มั่นคงนะคะ ยึดมั่นเชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณ เชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณ เชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณนะคะ ทำสมาธิสวดมนต์อยู่กับตัวเองให้มากๆ เชื่อมั่นในความรู้สึกแรกๆ ตอนตื่นมาหรือก่อนนอนนะคะ ทำสมาธิสวดมนต์อยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมชาติ แล้ว คำตอบที่ถูกต้องคำตอบที่ Amazing ที่สุดจะเกิดขึ้นกับคุณ อย่างแน่นอนค่ะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆทางการเงินนะคะ เพราะว่าจิตใจของคุณ ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี จิตใจของคุณแน่วแน่ มุ่งมั่น ตั้งใจไม่วอกแวก ไม่วกวนนะคะ ความคิด ธาตุเหรียญคือ ขอโทษค่ะ ไพ่เหรียญคือธาตุดิน เป็นธาตุของความมั่นคง เป็นธาตุของความ แน่วแน่ เป็นไพ่ เป็นธาตุของความตั้งใจ เป็นไพ่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ไพ่เหรียญคือการเงิน ความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณจะเกิดขึ้นนับจากบัดนี้นะคะ โอกาสใหม่ๆทางการเงินจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์นะคะ อะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจ อะไรที่ทำให้คุณไม่มีความสุข คุณจะก้าวข้ามผ่านไปได้ ไพ่ดาบคือธาตุลม ความรู้สึกอะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจไม่มีความสุข ตัดออกไปนะคะ แล้วคุณ เห็นไหมคะ ความรู้สึก ความรักที่ไม่ใช่ สิ่งที่ไม่ใช่ ความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณไม่สบายใจ หรือว่าผู้คนความรัก อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ ไพ่ The Lover บอกคุณว่าอะไรที่ไม่แน่ใจ ความรักที่ไม่แน่ใจหรือการงานสิ่งที่คุณทำอยู่ในขณะนี้งานที่คุณรักที่คุณคิดว่ารักแล้วทำแล้วมีความสุข แต่ถ้าทำแล้วไม่มีความสุข ความรักที่ไม่มีความสุข ผู้คนที่ทำให้คุณไม่มีความสุข คุณตัดจบได้นะคะ เป็นแค่ธาตุลม ไพ่ ความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกเศร้าหมอง ความรู้สึกกุ้มใจกังวลใจ คุณก้าวข้ามผ่านออกไปได้ คุณจะพบความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ไพ่เก้าเหรียญ คือไพ่ของคนที่มีความพิเศษอยู่ในตัวเอง มีความสุขอยู่ในตัวเอง มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในชีวิตในตัวเอง มีความพิเศษ มีความมหัศจรรย์ในตัวเอง คุณเป็นคนที่รักตัวเอง รักครอบครัว รักโลกใบนี้ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตา มีความพิเศษอยู่ในตัวในจิตวิญญาณ ไพ่เก้าเหรียญออกมาเนี่ย แม่หมอขออันนี้ให้คุณนะคะ คุณมีความพิเศษ คุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คุณรักตัวเองเป็น คุณขอบคุณตัวเองเป็น คุณรักธรรมชาติ คุณขอบคุณธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่าง คือคุณมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว คุณก็เลยดึงดูดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก เพราะคุณเป็นความมั่นคงทางจิตใจ มั่นคงทางจิตวิญญาณอยู่แล้ว คุณทำสมาธิเป็น คุณสวดมนต์เป็น คุณอยู่กับความเงียบได้ คุณใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์ เป็นพลังทางศักดิ์สิทธิ์ทางจิตวิญญาณในชีวิตของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ ก็เพราะว่าคุณเป็นคนดึงดูดเข้ามาเห็นไหมคะ ไพ่เหรียญกับไพ่เก้า เก้าถ้วย เก้าเหรียญ คือเลขของพลังงาน เป็นเลขของคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีความสุขในตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนเก่ง ดูแลตัวเองเป็น ดูแลครอบครัวได้ ดูแลโลกใบนี้ได้ แบ่งปันความรักความสุขให้กับทุกคนได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณถึงดึงดูดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของคุณได้เห็นไหมคะ คุณจะประสบความสำเร็จอะไรที่คุณทำอยู่ การงานที่คุณทำอยู่ จะประสบความสำเร็จ คุณจะสามารถทำสิ่งที่คุณรัก งานที่คุณรัก คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าคุณจะได้รับงานใหม่ สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ จากผู้คนทางด้านการงาน การจะทำให้คุณได้มีโอกาสทำในสิ่งที่คุณฝัน งานที่คุณฝัน หรือว่าคนที่ทำอยู่ในตอนนี้คุณก็ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ตั้งใจ เห็นไหมคะ ไพ่ สามเหรียญออกมายืนยัน ประกบคู่กับ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ Three of Pentacles เป็นไพ่ของคนที่ มีความมุ่งมั่นอดทน เป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริงทำจัง เป็นคนตั้งใจทำงาน ลงมือทำ แล้วคุณจะได้รับ โอกาส ใหม่ๆทางการเงิน คุณจะได้พบผู้คนที่สามารถร่วมมือแล้วก็ ตัดสินใจร่วมธุรกิจลงมือทำการงาน แล้วก็เจริญเติบโตไปด้วยกัน คุณจะได้พบผู้คนที่เป็นคนดี เป็นคนทำงานดี ทำงานเก่งเหมือนคุณ คุณจะได้พบ เขาเรียกว่า กัลยาณมิตรด้วยนะคะ คุณตอนนี้คุณมั่นใจแล้วในการงานที่คุณทำสิ่งที่คุณทำคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะทำสิ่งนี้ และสิ่งนี้แหละค่ะ จะทำให้คุณ ได้รับ ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับ ทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำและคุณก็ยึดมั่นเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ เชื่อมั่นในงานที่คุณทำสิ่งที่คุณทำว่าจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ชีวิตที่มั่งคั่งนะคะ คุณคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ไพ่สามเหรียญประกบกับไพ่เด็กถือเหรียญ เป็นไพ่เงินไพ่แห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไพ่แห่งความ อุดมสมบูรณ์ประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะ คิดแล้วทำคุณจะคิด อะไรที่คุณคิดคุณจะได้ทำในโปรเจกต์ใหม่ๆสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณลงมือทำไพ่สอดอัศวินถือดาบเป็นไพ่ของนักรบเป็นไพ่ของคนเก่งเป็นไพ่ของคนที่มีสติปัญญาแหลมคมสติปัญญาเฉลียวฉลาดอะไรที่คุณคิดที่คุณทำอยู่ในขณะนี้นะคะจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์จะหลั่งไหลเข้ามา เพราะว่าคุณทำจริงคุณเอาจริงคุณเป็นคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดด้วยเป็นคนที่ใจคอเด็ดเดี่ยวแล้วนะคะคุณมีความมั่นใจอะไรที่คุณมั่นใจแล้วอะไรที่คุณคิดว่าใช่อะไรที่ถูกต้องอะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วจะประสบความสำเร็จคุณตัดสินใจเลยค่ะเพราะคุณเป็นคนเด็ดขาดอยู่แล้วคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ แค่ให้ระวัง ความใจร้อนเท่านั้นเองระวังความคิดไวใจร้อนเท่านั้นเองค่ะไพ่ อัศวินถือดาบ แค่ระวังความคิดที่มันเร็วเกินไปหรือว่าความคิดที่มันวู่วามไปไพ่ The Devil เป็นไพ่ ออกมายืนยันว่าอะไรที่คุณทำอะไรที่คุณคิดแค่ให้ระวัง ไพ่ใบนี้ก็คือระวังกิเลสความคิดที่ อยากได้มากเกินไปอยากมีมากเกินไปอะไรที่มันไม่พอดีนะคะมันจะทำให้เรา เกิดความ ไม่สบายใจเกิดความ ว้าวุ่นเกิดความกังวลอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราในชีวิตของเราอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะคะหรือผู้คนที่เข้ามาทำให้เราไม่สบายใจ คุณแค่ค่อยๆคิดค่อยๆทำระวังเท่านั้นเองนะคะระวังความรู้สึกในใจของตัวเองเท่านั้นอะไรที่มันเป็นกิเลสอะไรที่มันเป็น จริงๆแล้วคนเราก็มีกิเลสเกิดขึ้นตลอดเวลานั่นแหละค่ะเราแค่รู้คุณแค่ให้รู้ว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีกิเลสนี้มันทำร้ายความรู้สึกเราหรือเปล่ากิเลสอันนี้มันทำให้เรารู้สึกสบายใจหรือเปล่านั่นแหละค่ะคุณสามารถจัดการกับกิเลสของคุณได้ความรู้สึก ผิดชอบชั่วดีนั่นแหละค่ะคือกิเลสที่มันเกิดขึ้นอยู่ในใจของมนุษย์เราทุกวันนะคะ มาให้ไพ่แนะนำ ให้คุณอีกสัก นี่ค่ะแค่คุณดูแลความรู้สึกคุณจะได้ พบ คุณจะได้พบคนที่ทำให้คุณ หัวใจฟูฟ่องหัวใจฟูฟิลคุณจะได้พบความรู้สึกที่อิ่มเต็มคุณจะได้พบคน หรือว่าสิ่งของหรือว่าการงานบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้หัวใจคุณอิ่มเต็มหัวใจคุณ fulfill สิ่งที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก มีความสุขมากๆความสุขที่สุดอาจจะเป็นงานที่รักหรืออาจจะเป็นคนที่รักหรือใครที่เป็นโสดอยู่คุณก็อาจจะได้พบ คนที่เข้ามาทำให้คุณเกิดความรักเกิดความสุขเกิดความอบอุ่นในหัวใจก็เป็นได้นะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณก็จะได้ รับความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ นับจากบัดนี้เป็นต้นไปเพราะว่าคุณเป็นคน ตั้งใจเป็นคนดีคุณยึดมั่นอยู่ในคุณงามความดีที่สิ่งใดที่คุณเชื่อมั่นว่าจะทำให้ชีวิตคุณรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองคุณจะทำทุกวันคุณจะเป็นคนมีวินัยคุณจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองนะคะไพ่8เหรียญคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะดึงดูดมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่แค่ชีวิตนะคะไม่ใช่แค่ชีวิตรักนะคะคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะดึงดูดมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์การเงินการงานความรักนะคะไพ่8เหรียญคุณจะได้รับความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นับจากบัดนี้เป็นต้นไปตลอดไปตลอดกาล infinity เลยนะคะเลข8เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ตลอดนิรันดร์กาลนะคะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขมากๆ ใครที่คิดว่าคำทำนายนี้ตรงกับคุณ ก็กดยอมรับคำทำนายไปนะคะ พลังงานบวกๆ พลังงานดีๆ ยอมรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขพบกันโอกาสต่อไปขอบคุณพลังงานจักรวาลที่ทำให้เราได้มาพบกัน ขอบคุณช่อง YouTube ที่เปิดโอกาสให้เราได้แสดงความสามารถนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปนะคะ ขอให้มีความสุข ปลอดภัย โชคดีนะคะ พบกันโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ